ครับอยู่กับผมช่องแสบเนินพระ33นะครับตอนนี้เราอยู่กันที่เกิดเหตุจุดกลับรถ บ้านเพชรรัตน์นะครับผมถนนสาย36ครับที่เกิดเหตุเป็นรถยนต์กระบะตู้ทึบชนกับรถจักรยานยนต์บาดเจ็บเป็นชายหนึ่งรายนะครับ ตอนนี้ก็รถทับมา05ก็ว.10ที่เกิดเหตุแล้วครับ กำลังจะทำการเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บนะครับผมนำส่งรพ.ครับ นี่ครับ ก็ให้เห็นประมาณช่วงนี้ครับ นี่นะครับว.40กับ รถกระบะคันขาวเนี่ยครับ อีซูดีแม็ก ก็วันนี้วันที่23นะครับก็ให้เห็นคนเจ็บมากไม่ได้นะครับ ก็วันที่23พฤศจิกายนครับผมเป็นวันพุธครับ ก็เห็นไกลๆครับ นี่นะครับ ก็ อัปเดตคลิปครับผม ก็ รถยนต์กระบะตู้ทึบครับผมชนกับจักรยานยนต์บาดเจ็บเป็นชายหนึ่งรายนะครับ ช่วงถนนสาย36นะครับผม จุดกลับรถเพชรรัตน์ครับ โอเคครับ ก็อัปเดตคลิปผมยังไงก็เดี๋ยว ช่วยทับมา05ก่อนครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับช่องแสบเนินพระ33ครับผมยังไงคลิปนี้ก็เดี๋ยวจบเพียงนี้ก่อนนะครับผมสวัสดีนะครับ